น้องพีท น้องพีทพูดสิลูก ยังไงนะคะ พูดยังไงนะคะ
เราจะเดินจะจะจะตีหัวเขา
น้องพีทครับพูดยังไงนะลูก พูดยังไงครับ อะคือเหรอครับ อะคือเหรอครับ ยังไงนะ เอาอะคือ เออครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงอะไรเนาะ เสียงอะไรเนาะ
ลุกขึ้นครับ
เสียงอะไรเนาะ
หนึ่งสอง สามอึบอืม
เดี๋ยวมาดูน้องพัดนะคะ
อืมน้องพัดแบแบก่อนครับ แบแบก่อน
แวว อ๋อครับ เรียกจ๋าจ้าสิครับ จ๋าจ้า จ๋าจ้าลูก อายะแย่ เอาจ๋าจ้า
อ่า แบแบยัง
เอาจ๋าจ้าลูก
อืม
ยาย